สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
มังกร หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คุณมังกร
อืม
ปีนี้สำคัญกับคุณมากๆเลยรู้ไห
มาก
ม มากๆปีใหม่ชีวิตใหม่เรื่องใหม่ๆสิ่งดีๆใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆจะเข้ามาไหนๆก็ไหนๆเราต้องอวยพรก่อน
อืม อืม
นะคะปีใหม่ทั้งที พบเจอแต่สิ่งดีๆใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆคนรักไม่ต้องใหม่ก็ได้ถ้าดีแล้วก็เอาคนเก่า
อ่า อื
นะคะ
Okay.
ม
แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนับแต่นี้และตลอดไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป
อืม
มกรากุมภามีนาจนถึงธันวาสำคัญกับคุณมากๆเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ
มาเลย มังกรเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทของพิมพ์นะ
นี่ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าดวงเขาดีไง
เอ๊ะ สนิทกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
<laughs> แน่นแฟนแน่นแฟน
แน่นอนเราบอกเลยมังกรปีนี้คุณดีมากปีนี้จะเจอจังหวะชีวิตที่เรียกได้ว่ามันเหมือนมีโอกาสเข้ามาหลายอย่างมันเหมือนมีอะไรที่เพิ่มเติมส่งเสริมเข้ามาแต่ตัวคุณน่ะจะปิดกั้นตัวเองไหมแค่นั้นถ้ามัวแต่ปิดกั้นเนี่ยก็หมดโอกาส
ค่ะ เพราะเขาไม่ค่อยชอบเปลี่ยนไง
นั่นนะสิ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เราต้องบอกโจทย์ไว้ก่อนว่าเริ่มต้นปีนี้คุณจะเจอโจทย์แบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรที่มันไปตามโฟลว์ของมันได้มันจะทำให้ชีวิตคุณมีแต่การขยับขยายและเจริญก้าวหน้า
ใช่
มกราเป็นเดือนเกิดของคุณจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างต้นเดือนเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าดาวเนี่ยมาทับคุณแน่นขนาดไปหมดเลยดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรยังคงอยู่ถึงปี66ฉะนั้นแน่นอนค่ะดาวเสาร์กลับบ้านต้องมีอะไรดีๆแน่นอน
ค่ะ ดาวประจำตัวด้วย
ใช่แล้วดาวพุธกับดาวศุกร์ก็มาอยู่ทับอีกแล้วคุณรู้ไหมว่าพุธกับเสาร์เนี่ยเขาเป็นเสมือนแบบคู่ช่วยเหลือคู่จุนเจือคู่อุปถัมภ์ค้ำชูหรืออะไรต่างๆโอกาสดีๆจะตามมา
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนค่ะมาเริ่มในวันที่ดาวย้ายเลยนะคะ12มกราดาวพุธถอยหลังลงมาอยู่ในเรือนวินาศ การถอยหลังครั้งนี้มิได้ท้อถอยมิได้ทำให้ชีวิตของคุณถดถอยแต่อย่างใดแต่มันจะทำให้คุณอะไรแก้ปัญหาในสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่เช่นดาวพุธเป็นดาวอริ
อืม
วินาศปัญหาที่เผชิญอยู่จะหมดไป
หมดไป
12 มกราเปิดมาโอ้โหหัวหน้าบี้งานฉันจังเลยนู่นนี่นั่นหรือมีจังหวะที่ในสภาวะเรื่องการเงินหรือในเรื่องของครอบครัวหรือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้
ใช้คำว่าโอกาสครั้งที่สองก็ได้อันไหนที่ยังจัดการไม่เรียบร้อยยังจัดการไม่เสร็จมีเวลาคิดอีกรอบหนึ่ง
ใช่หรือบางคนเนี่ยนะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่มีโอกาสในเรื่องการงานเข้ามาให้ตัดสินใจ
อ่า อ่าฮะ
เคยไปสมัครงานที่ไหนไว้แล้วก็มีการรออะไรสักอย่างอยู่แล้วมีการตอบรับกลับมาว่าโอเคหรือสมัครเรียนหรือสมัครอะไรไว้ก็แล้วแต่มีการตอบรับในเรื่องที่
เริ่มเรียกตัวแล้วใช่ไหม
ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับอะไร1 4ก็คือเอกสารสนธิสัญญาโอกาสในเรื่องการงานหรือหน้าที่ต่างๆในเรื่องการเรียนนี่กลับมาชัดเจนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พอมาวันที่14มกรามาเลยค่ะดาวอาทิตย์
อืม อือฮึ
เดินเข้ามาแทนที่อยู่ในตัวเองอาทิตย์เป็นในเรื่องอะไรอาทิตย์เป็นในเรื่องมรณะตนุมรณะชีวิตมีโอกาสดีๆเข้ามาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายหรือมีโอกาสในเรื่องความเจริญก้าวหน้าหรือมีอะไรต่างๆที่รู้สึกว่าผู้ใหญ่หรือลูกค้าหรือผู้สนับสนุนของคุณหรืออะไรต่างๆก็คืออยู่ดีก็หยิบยื่นโทรเข้ามาหายไปนานเลยหายไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่พอหลังปีใหม่ปุ๊บเราก็รอรอรอปุ๊บพอ14มกราปุ๊บโทรกลับมาติดต่อหรือนู่นนี่นั่นทำให้ตัวคุณเองมีทางเลือกที่ดีแต่ในเวลานี้ดาวอาทิตย์มาอยู่รวมกับดาวเสาร์มันทำให้คุณรู้สึกใจร้อนรู้สึกว่าร้อนใจรู้สึกนู่นนี่นั่นรู้สึกหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่14มกราไปต้องควบคุมอารมณ์นิดหนึ่ง
ค่ะ คือดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงไหนจำง่ายๆนิดนึงว่าเขาก็จะไปส่องแสงตรงนั้นให้มันสว่างเขาช่วงนี้อาจจะเครียดหน่อยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องอนาคต
ใช่ ตัดสินใจด้วยมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจด้วยนะคะแล้วพอมาวันที่16มกรา 16มกราเกิดอะไรขึ้นดาวอังคารยกเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศดาวอังคารเนี่ยนะเราต้องบอกเลยว่าพออังคารมาอยู่ร่วมกับพุธ
ตัดสินใจด้วยหลายๆอย่างอือฮึ อือฮึ ค่ะ
มันทำให้มีในเรื่องของการพูดการเจรจาที่มากขึ้นเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากพูดอยู่แล้วไม่ค่อยชอบพูดอยู่แล้วตอนนี้ต้องพูดมากขึ้นต้องทำอะไรมากขึ้นจังหวะชีวิตต้องเริ่มเปลี่ยนไป
อืม ค่ะ
พอเราบอกอย่างนี้ปุ๊บคุณรู้ไหมว่าดาวที่เดินแบบนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยต้องพูดในสิ่งที่มันควรพูดเราอึดอัดอะไรหรือทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคกับจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อนหรือแม้กระทั่งเรื่องที่บ้านหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องถูกขจัดและแก้ไขตอนนี้คุณพูดได้แล้ว
คืออะไรที่อยู่ในใจที่มันอยู่นานมาแล้วไม่อยากบอกสักทีบอกไปเลย
บอกไปเลยตอนนี้เราบอกเลยนะแล้วพอมาวันที่19มกราดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ศุกร์เดินถอยหลังกลับมาอยู่ในเรือนวินาศแต่เป็นมหาจักรเน้นหนักไปในเรื่องอะไรคะตอนนี้เน้นหนักไปในเรื่องที่เกี่ยวสัมพันธ์กับเรื่องการเงินทำไมถึงมาการเงินเพราะดาวศุกร์เนี่ยนะเดินย้อนกลับมาในเรือนวินาศเป็นมหาจักรดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่การเงินเป็นยังไงล่ะคือตอนนี้การเงินของคุณมีการขยับขยายแล้วใครที่รอการเงินอยู่หลังวันที่19มกราคมทำให้การเงินของคุณเดินหน้า
ค่ะ อ่า
ถามมาเลยเนี่ยช่วงปลายปีอาจารย์ตอนนี้การเงินติดขัดมากเลยนู่นนี่นั่นพอช่วงธันวาเริ่มดีขึ้นมาหน่อยให้ใจชื้นนิดนึงพอหลัง19มกราการเงินเต็มที่ค่ะคุณขาตอนนี้เป็นต้นไปการเงินจะขยับขยายดีมากบวกกันในเรื่องของดาวศุกร์เป็นในเรื่องของความรักด้วยทำให้ตอนนี้เรื่องความรักคุณรู้สึกว่าพออยู่ในเรือนวินาศฉันน่ะอยากจะพัก
ค่ะ อ่า อ่า
อยากจะพักเรื่องความรักซะแล้วตอนนี้เอาเวลาไปทำงานเอาเวลาไปหาเงินเอาเวลาไปแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆมีความสมหวังมาก
ค่ะ คือเมื่อก่อนอาจจะแบบไปมุ่งหยุดแต่เรื่องรักไงแล้วไม่ได้สนใจเรื่องงานไง
ใช่แล้วคุณรู้ไหม
แล้วก็ช่วงหลังก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรเข้ามาอีก
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยนะเราบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าเขาเรียกว่าดาวประจำเรือนปุตะมาอยู่ในเรือนวินาศ
อือฮึ
ดาวประจำเรือนปุตะมาอยู่ในเรือนวินาศแล้วคุณดูในเรือนปุตะนะมีดาวราหูกับดาวเกตที่ครองอยู่แสดงว่าในเรื่องของจิตใจตอนนี้คุณสำคัญมากตัวคุณเหลือดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์ที่ทับอยู่แสดงว่าตอนนี้ปัจจุบันเขาเรียกว่าเดือนมกราเป็นเดือนที่คุณต้องใจเย็นห้ามใจร้อนห้ามมีปากเสียงกับใครโดยเฉพาะกับคู่ครองและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ดาวศุกร์เดินอยู่ในเรือนวินาศเป็นมหาจักรทำให้ตัวคุณมีลาภผลที่ดีแต่ดาวศุกร์นี้จะได้ผลหรือไม่คุณต้องมีการพูดและการเจรจาที่ดีด้วย
ค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์ทับตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นอะไรสำคัญตัวเขาไง
ใช่ไง
ตัวเขาต้องสำคัญใจสำคัญกายสำคัญถ้าใจไม่โอเค หายหมดทุกอย่าง
หายหมดทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นจะบอกเทคนิคให้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
18 เดือนนี้นะคะตั้งแต่ช่วงนี้เลยมกราเนี่ยยาวไปเลย18 เดือนนะ
ค่ะ
ดาวที่เป็นดาวนำทางเลยนะ
อือหือ
คือดาวศุกร์
อืม
แล้วคุณรู้ไหมมังกรเป็นธาตุดิน
อืม
ดาวนำทางอยู่ที่พฤษภดาวประจำพฤษภคือดาวศุกร์แล้วคุณก็เป็นธาตุดิน แล้วอะไรจะเกิดขึ้น คือเสริมเลยแล้วตอนนี้อยู่ในมุมที่ดีอยู่ในเรือนที่ดีด้วยเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องความรู้สึกส่วนตัวอะไรที่คุณให้ค่าจะเสริมหมดเลยค่ะไหนๆแล้วเนี่ยเราอยากจะแบ่งปันตรงนี้เพราะว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณค่ะ
แน่นอน ใช่ ค่ะ ค่ะ
เตรียมไม่ใช่แค่ช้อนใช้กระบุง
<laughs> กระบุงเลย
ใช้กระมังอะไรใหญ่ๆไปเตรียมรับสิ่งดีๆค่ะรับรองว่าคุณจะเห็นความแตกต่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมีเทคนิคแบบนี้ค่ะริต้าจะบอกนิดนึงว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อ8ปีที่แล้วลองย้อนกลับไปคิดดูนะคะ
ค่ะ อืม
จะเป็นการต่อยอดของเรื่องนั้น
อืม
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อตอนปี 2013 2014 คือปีอะไร อันนั้น8ปีที่แล้วแล้วก็ปี
อ่ะ
2018 2019 ประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่คุณหนักหนามากเนี่ยค่ะกำลังจะ ได้รับการไปต่อ
ขจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าปัญหาทุกอย่าง
ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวหลักเลยช่วยได้
ใช่ปัญหาทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างมันจะถูกขจัดออกไปในช่วงเวลานี้แต่คุณต้องมีการพูดการเจรจาหรือทำอะไรที่มันเหมาะที่มันควรในเวลานี้
ฮ่าฮะ
นะคะ
โอเคก็เราสองคนก็มีสิ่งดีๆมาบอกแบบนี้แหละค่ะอยากจะให้คุณมีสิ่งดีๆเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวไว้รับสิ่งดีๆนะคะ
อ่ะฮะ
โอเคถ้าสนใจติดต่อ
@Rita Star Connect ค่ะ
@RitaStarConnect นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ